ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวผกาวดี
้จริง
เทพกันธา นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย ปัจจุบันอายุ 44 ปี สถานภาพโสด วุฒิการศึกษาสูงสุด จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง คณะรัฐศาสตร์มหาบัณฑิต สิ่งที่ควรทำคือความดี สิ่งที่ควรมีคือคุณธรรม สิ่งที่ควรจำคือกตัญญู สิ่งที่ควรรู้คือสัจธรรม วันนี้ดิฉันรู้สึกภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้เป็นตัวแทนในการประกวดพัฒนากรขวัญใจชุมชน ปี 2568 งานพัฒนาชุมชนไม่ใช่งานในหน้าที่สำหรับดิฉัน แต่มันคือหัวใจที่มอบให้ชาวบ้านในทุกๆวันค่ะ ในระยะเวลาเกือบ 10 ปีที่ผ่านมา ดิฉันมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชนให้บรรลุเป้าหมาย และอยากเห็นชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สามารถพึ่งพาตนเองได้ และวันนี้ดิฉันขอเชิญทุกท่านรับชมผลการดำเนินงานในพื้นที่ตลอดระยะเวลาเกือบ 10 ปีที่ผ่านมาของชีวิตพัฒนากร เชิญชมค่ะ
เกือบ 30 ชีวิตของพัฒนากรรุ่น 100 ได้มีคำสั่งให้ไปบรรจุรับราชการครั้งแรกที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ดินแดนที่มีความไม่สงบในพื้นที่ และดิฉัน ได้เริ่มต้นการปฏิบัติงานที่อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี เป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความท้าทายและการเรียนรู้ที่ยิ่งใหญ่ พื้นที่ที่มีทั้งความหลากหลายทางวัฒนธรรม และความท้าทายในการทำงานกับชุมชน ตำบลบือเระและตำบลตะรุบัน เป็นพื้นที่ปฏิบัติงานที่สอนให้ดิฉันได้เรียนรู้บริบทในการทำงาน ถึงแม้จะแตกต่างกันเรื่องเชื้อชาติ ศาสนา และภาษา แต่ดิฉันก็ได้ใช้หัวใจของพัฒนากรในการทำงานในพื้นที่ มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำงานร่วมกับชุมชนได้อย่างมีความสุข การปฏิบัติงานในพื้นที่ถึงแม้จะเป็นพื้นที่ที่เสี่ยงภัย และเกิดความไม่สงบในพื้นที่หลายครั้ง ด้วยหัวใจของนักพัฒนากรที่มีความมุ่งมั่น ตั้งใจในการพัฒนาชุมชนให้มีความยั่งยืน อยากเห็นชาวบ้านมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จึงได้ร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่าย หลากหลายมิติในการขับเคลื่อนงานต่างๆในชุมชน ให้บรรลุผลสำเร็จได้อย่างปลอดภัย โครงการทำกระถางจากยางรถยนต์ เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ดิฉันมีความภาคภูมิใจ เนื่องจากได้ร่วมมือกับชาวบ้าน ร่วมคิด ร่วมทำ จากการนำยางรถยนต์ที่ไม่ใช้แล้ว นำมารีไซเคิล ตัดเป็นกระถางยางรถยนต์ เพื่อนำไปปลูกผักสวนครัวในครัวเรือน ทำให้ชาวบ้านมีผักปลอดสารพิษไว้บริโภคภายในครัวเรือน เป็นการส่งเสริมสร้างความมั่นคงทางอาหารได้อีกทางหนึ่ง จนได้รับรางวัลชนะเลิศดีเด่น ระดับจังหวัดปัตตานีตามโครงการไม่ใช้เงินราชการในการพัฒนาชุมชน เมื่อปีพุทธศักราช 2559 ร่วมกับกลุ่มเยาวชนในพื้นที่ตำบลบือเระอำเภอสายบุรี ในการเป็นตัวแทนจังหวัดปัตตานี เข้าร่วมแข่งขันฟุตบอลชาย ตามโครงการสร้างความสัมพันธ์ชายแดนใต้ โดยได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าหน้าที่ทีมนักกีฬาฟุตบอล จนได้รับรางวัลรองชนะเลิศ การแข่งขันฟุตบอลชายระดับกลุ่มจังหวัด 5 จังหวัดชายแดนใต้ ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปีพุทธศักราช 2559
ตลอดระยะเวลาเกือบ 2 ปี 5 เดือน ที่ได้ปฏิบัติงานในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้ ดิฉันก็มีความสุขในการปฏิบัติงานในพื้นที่ที่ใครๆก็มองว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงและอันตราย แต่ดิฉันก็สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีความสุข โดยสร้างความเป็นมิตรให้กับทุกฝ่ายด้วยความจริงใจ จากอำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี ดินแดนลังกาสุกะ 3 จังหวัดชายแดนใต้ สู่แผ่นดินล้านนา ดินแดนสามเหลี่ยมทองคำ อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย และได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติงานในพื้นที่ตำบลแม่เงินและตำบลโยนก อำเภอเชียงแสน ในการปฏิบัติงาน ดิฉันได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในการขับเคลื่อนงานตามภารกิจของกรมการพัฒนาชุมชน เช่น การขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็ง การพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง การขับเคลื่อนงานกองทุนชุมชนและกลุ่มองค์กรต่างๆ ในพื้นที่สำหรับวันนี้เราไปรับชมผลการดำเนินงานที่ประสบผลสำเร็จในพื้นที่ตำบลแม่เงินและตำบลโยนกกันเลยค่ะ เชิญรับชมค่ะ
ดีเจ้า
สวัสดีค่ะ มาเจอกันเหมือน
เจ้าดีใจจะนักเลยที่ได้ป้าแหม
วัน
วันนี้พักในสวนมาป้อขายนะเจ้า นี่คือเป็นผลงานตี น้องเนงคือการสนับสนุนมาคือคำแนะนำมา แล้วก็บางอย่างที่เขาบอกเข้าใจน้องเนงก็จะมาดูแลเขาตลอดจนถึงทุกวันนี้3 ปี 4 ปีเขาไม่ได้น้องเนงบอกเคยละเลยเจ้ามาอยู่ตลอดเพราะว่าจะไปตอนไหนจะมาแวะเวียนมาดูผลงานของเปิ่นตัวแล้วมาให้กำลังใจเขาตัว สวัสดีจ้า ดิฉันนางสุภาพจันไปเงินอยู่บ้านเลขที่283หมู่12ตำบลแม่เงินอำเภอเชียงแสนเชียงรายค่ะเขาคิดเยอะมากเลยว่าเขาคิดแบบนาจะเสียก็จะมันจะมีน้ำก็จะมันจะเป็นจะได้ก็จะวันค่ะนะแต่วันนี้คือเขาประสบผลสำเร็จแล้วเจ้า จากเจ้าเข้าโครงการ1 ไร่ 1 ไร่นี่เพียง8 เดือน พอดีเจ้าหน้าที่มันมาหารไซก็ส่งเข้าไปประกวดเลย
อืม
เขาก็ไปชนะเลิศรางวัลที่1ของจังหวัดมัน1ศูนย์นั่นดู1จังหวัด1ศูนย์นั่นดูด้านเกษตรเนาะมันมาดูว่าเขาอ่ะเป็นผู้หญิง น่าจะได้แบบทำได้ถึงขั้นนี้
อืม
เสร็จแล้วเปิ่นก็ส่งเขาเข้าไปประกวดแล้วก็หน่วยงานต่างๆก็เข้ามาดูศึกษาเสร็จแล้วเปิ่นก็มาดูเนาะเขาก็ได้รับรางวัล สตรีดีเด่น ของจังหวัดปี 2567 ที่ผ่านมาเจ้า
สตรีดีเด่นของ
ล่าสุดนี่ก็คือ ได้ไปรับรางวัล
เกษตรเนาะเออ
ค่ะ ที่เชียงใหม่เนาะเป็นศูนย์เป็นห้องว่า มูลนิธิรักไทย
มูลนิธิรักไทย
ค่ะ มันเป็นของระดับภาคอันนั้นเฮาก็ได้
เจ้าโอ้
ติดอันดับหนึ่งของเปิ้นแหมเพราะว่าเฮาก็ได้รับรางวัลนั้นมาเพื่อหยัง
หลากหลายสาขามากๆเลยเนาะ
หลากหลายสาขาบ่ว่าเกษตรบ่ว่าตั้งพัฒนาชุมชนบ่ว่าตั้งหน่วยงานพระราชดำริโครงการพระราชดำริข้างทานทองแล้วจะเราเปิดกระฮือโอกาสแล้วก็เมล็ดพันธุ์ต่างๆส่วนมาก
อืม
จะมาจากโครงการคือเฮาเอามาปลูกในพื้นที่เฮาเสร็จแล้วเฮาก็ขยายแจกชาวบ้านต่อแจกคนที่เปิ้นมาศึกษาดูงานเฮาต่อ ตัวนี้ก็คือขยายไป ส่วนที่เหลือกินเฮาก็บางครั้งก็แบ่งเหลือแบ่งเฮาก็ขายตอนนี้เฮามี เครือข่าย มีศูนย์รวมเมล็ดพันธุ์ผัก เจ้าแถมรางวัลหนึ่งที่ภาคภูมิใจนะเจ้าก็คือครอบครัวสมาชีพดีเด่นระดับจังหวัดนะเจ้าเนาะที่ได้รับมาก็คือครอบครัวของเฮาอ่ะเมื่อก่อนลูกก็ยอมรับว่าเฮียนบ่เต่าใดแต่ตอนนี้ก็คือลูกก็เฮียนจบปริญญาตรีแล้วมีงานมีการทำแล้วครอบครัวของเฮาก็บ่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดหนี้นอกระบบของเฮาก็
อืม อืม
มีแล้วหนี้ที่เฮามีอยู่ตามเมื่อก่อนที่ตอนที่เฮาป่วยสารเคมีเขาได้เส้นเลือดแล้วลูกกำลังเรียนหนังสืออยู่น่ะเฮาไปกู้ของเปิ้นมาแต่ตอนนี้นอกระบบบ่มีเลยเจ้าแต่ในระบบก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยทุกวันนี้เฮาก็มีความสุขเจ้า
อืม อืม
เฮาได้ความรู้พื้นฐานเพื่อว่าให้ลูกหลานเฮาวันข้างหน้าได้ฮักรากเหง้าของเฮาคือเกษตรกรบรรพบุรุษของเฮา อันนี้ก็คือเฮาน้อมนำเอาศาสตร์พระราชามาปรับใจในพื้นที่ในโซนของเฮา ทุกวันนี้ เฮาถึงแม้ว่าวันหนึ่งน้องเนงจะย้ายไปอยู่ที่อื่น ส่วนตัวของเขาเจ้าก็ยังจะทำต่อและจะรักษาและจะต่อยอด คือทำเต่าจะเขาจะทำได้คือนี่คือความมั่นคงทางอาหารของเฮาเนาะ
เจ้า เจ้า
เฮาก็จะทำตลอดไปเจ้า
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางทองพันธ์ท่าทิพย์ ประธานกลุ่มปลูกหม่อนเลี้ยงไหมครบวงจร บ้านสันทาดค่ะ ก็จะแนะนำความเป็นมาของกลุ่มเนาะค่ะ ตั้งก้อนเนี่ยกลุ่มของเฮากะ เป็นกลุ่มที่เลี้ยงโดยชาวบ้านเองเนาะค่ะคือยังบ่มีตลาดรองรับในการ เลี้ยงปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเนาะค่ะเขาก็เลี้ยงด้วย เป็นวิถีชีวิตของ คนอีสานเนาะค่ะตั้งแต่เลี้ยงไหมพื้นเมืองเนาะค่ะแต่ก่อนก็เฮาก็เลี้ยงเป็นไหมพื้นเมืองทับทิมวันนา เลี้ยงด้วยหม่อนคุณไพ่เนาะค่ะของเฮาจากเป็นวิถีชีวิตชาวบ้านแต่เดิมๆเนาะค่ะที่เฮาเลี้ยง ไหมโดยว่าบ่มีทางราชการ มาส่งเสริมเนาะค่ะเดี๋ยวนี้ก็ มีทางราชการจากกรมมันไหมจาก พัฒนาชุมชนเนาะค่ะเขามาขับเคลื่อนกลุ่มเฮา ไปด้วยดีเนาะค่ะขอขอบคุณ น้องเหน่งเนาะค่ะที่มาส่งเสริมอาชีพความรู้ให้กับกลุ่มเนาะค่ะเช่น การ ทำจอใส่ลังไหมทำกระโดงใส่ตัวไหม ส่งเสริมสบู่โปรตีนล้างไหม ทำชาหมอนจาก ใบหมอนเนาะค่ะก็ ส่งเสริมขอบคุณหัวหน้าหนิงที่ส่งเสริม ส่งทายาทหมอนไหม เข้าประกวดระดับเขตเนาะค่ะ ก็ได้ที่หนึ่งระดับจังหวัดเนาะค่ะ ก็ได้ไปรับโล่สิงห์ทองอยู่กรุงเทพเนาะค่ะ ถึงแม้ว่ากลุ่มเฮาจะได้รับรางวัลมากมายแต่กลุ่มเฮากะ บ่หยุด ในการพัฒนาต่อยอดจะสืบสานรักษา ต่อยอดภูมิปัญญาจากรุ่นสู่รุ่นตามแนวทางในหลวงรัชกาลที่10ต่อไปค่ะ
และนี่แหละค่ะ คือผลการดำเนินงานการขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชน ในพื้นที่ที่ผ่านมาของดิฉัน เพราะการพัฒนาชุมชนไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่ง แต่คือพลังของทุกคนในพื้นที่ที่ร่วมคิดร่วมทำและร่วมฝันจนเกิดเป็นผลสำเร็จที่จับต้องได้ เพราะดิฉันเชื่อว่าชุมชนเข้มแข็งประเทศมั่นคง คือปลายทางที่เราทุกคนก้าวเดินไปด้วยกัน และจะไม่หยุดพัฒนาเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง
สวัสดีจ้าน้องเน่ง พี่นีนะโรฮานีเกษตรกาลา พัฒนากรอำเภอเมืองปัตตานี จังหวัดปัตตานีนะคะ ในส่วนของการทำงานของน้อง น้องเป็นคนตั้งใจ เป็นคนขยันนะคะ แล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่ก็รักน้องนะคะ พี่ก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ เป็นตัวแทนของปัตตานีนะคะ
พันตำรวจโทวิรัต ตุ้นอื้อนะครับ สุดยอดนะครับในการเข้าพื้นที่เข้ากับชุมชน โดยเฉพาะงานของน้องก็ที่ดำเนินการอยู่แล้วก็คือเกี่ยวกับการ พัฒนาอะไรต่างๆ การ สร้างอาชีพในชุมชนนะครับ ก็ผมคิดว่าน้องก็เป็นคนเก่งมากครับผมครับขอบคุณมากครับ
อัสสลามุอะลัยกุมครับพี่เน่งสู้ๆนะครับ